ต้องอยู่ ต้องอยู่ในที่ที่
นั่งอยู่ ใน
อากาศ
ที่
ถ่ายเท สะดวก มีอะไรเพียงพอ มีแก๊สอะไรที่จำเป็นต่อการหายใจของมนุษย์
แก๊ส
ออกซิเจน
อ่ามีแก๊สออกซิเจนเพียงพอ
ออกซิเจนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ พืช เวลาหายใจใช้แก๊สออกซิเจนเหมือนกัน อย่าไปถูกหลอกตอนพืช พืชก็ใช้ออกซิเจนในการหายใจ แต่เขาใช้คาร์บอนตอน สร้างอาหารตอนสังเคราะห์แสง
ถ่ายออก
เออ อย่าไปโดนหลอกค่ะที่แล้วนะมีคนโดนหลอกเยอะเลยในข้อสอบใช่ไหมลูก
ใช่
อ่า ใช่พอถามว่าพืชใช้แก๊สอะไรหายใจตอบคาร์บอนไดออกไซด์กันใหญ่เลย คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเอาไว้สังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารนะ หายใจเขาก็ใช้ออกซิเจนเหมือนกันนั่นแหละ
ออกซิเจน แต่เวลาสังเคราะห์แสง
หนูจะเหมือนคนเลยอ่ะ
อ่า
ไม่เหมือนคนเลย
พอเวลาดูเฉลยโอ้ยไม่น่าเลย ใช่ไหมโหยไม่น่าเลย เสียดายจัง เอาใหม่
ครูครับ
นะ ครับ
ครูครับ เมื่อกี้มันตัดอะครับ
ครับ ครับผม
มันตัด
ครับครับ มันครบสี่สิบนาทีใน Zoom อะลูก มันก็เลยตัดแล้วก็เข้ามาใหม่ แต่ขอชมเชยว่าน่ารักมาก เพราะว่ากลับเข้ามาเท่าเดิม สามสิบเจ็ด คน แปลว่าทุกคนไม่ได้หล่นหายกลางทางไปไหนเนาะ ตามตูดครูเล็กมาติดๆ และเดี๋ยวเราจะจบชั่วโมงแบบ happy มีงานส่ง นะ ไม่ต้องไปทุกข์ทรมานใจ ต่อไปข้อสี่ค่ะลูก ข้อสามใครไม่เสร็จมีไหม
มีงานเยอะไหมคะ หนูยังไม่เสร็จครับ
เดี๋ยว
ผมครับยังไม่เสร็จข้อสามครับ
อ้าวคุณครูคุณครูรอคุณครูรอ
น้องลืม
คุณครูรอลูก เพราะว่ามันมันอยู่ในหน้าเดียวกันนะ
ครูเขารอนะเอาเพราะรู้ครูเขารู้หลุดไปเมื่อกี้
ครูคะถ้าจบหน้าที่ห้าก็วันนี้ก็ไม่มีงาน ถ้าจบข้อที่ห้าวันนี้ก็ไม่มีงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีการบ้านค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีการบ้าน มีแค่ในชั่วโมงพร้อมกันลูก โอ้โห
หนึ่ง
ข้าหมูดีใจเป็นอย่างนี้นี่เอง
วันนี้มีไหมคณิตอะ
ใจ ดีใจ
ใช่เปล่าถ้าหมูดีใจมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> อ้าวมาข้อสี่เนาะ ลองช่วยกันคิดก่อน เขาบอกว่าจากกิจกรรมเนี้ยที่เราทำไปเนี่ยดูน้ำหนักและส่วนสูงปสองเทียบกับปสาม เราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิตของ
จะ ว่า หน้าจอทำไง
อ้าวหนูอย่าลืมปิดไมค์
แล้วแค่ จอทำไงอันเนี้ย
นันทปีชาปิดไมค์ก่อนครับ
ปิดหน้าจอปิดปิดใหม่ทีนึง
อ่าโอเค ทีนี้มา มาดู ตอบอะไรดีเราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต มันก็จะมีอยู่สองอัน น้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนขึ้น ใช่ไหมสิ่งที่เราค้นพบ ใช่เปล่า ใช่ไหมหนูเห็นน้ำหนักและส่วนสูงในตอนป สอง และป สาม ของตัวเอง ทุกคนเลยทำไม
ค่ะ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ครูครับ
อ่า
ครูครับ
เพราะฉะนั้นน้ำหนัก
เพิ่มขึ้นน้อยมาก
หรอ มาเอาของครูเล็กไปบ้างก็ได้มา
ครูครับขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
ครับผมไปปัสสาวะได้เลย น้ำหนักและส่วนสูง
ขอบคุณครับ
เพิ่มขึ้นจากป สอง นะ สิ่งที่เราได้จากกิจกรรมนี้เราจะเห็นเลย ว่าน้ำหนักของตัวเองเพิ่มขึ้นจาก ครูไม่เขียนประถมศึกษาแหละครูย่อเป็นป สอง เนาะครูก็ช่วยย่อให้แล้วหนูไม่ต้องไปย่ออีกนะ เพราะอะไร เพราะเราได้รับอะไรลูก
รับอาหารที่เพียงพอ
อ่า เพราะเราได้รับอาหาร เพราะเราได้รับอาหาร
รู้แล้ว
อาหารที่เพียงพอทำให้ร่างกายเจริญเติบโต
เราได้ ค่ะ อ่า เราได้ดื่มน้ำ
ไหน
แล้วก็ได้รับ
จนรู้ผมเรือแล้ว
อากาศ
เออเห็นผู้วันนี่ก็รู้
เพราะเรา ได้รับอาหาร อาหารก็คือ อุ้ยเขียนถึงตรงนี้ยังครูรวบไปเลยดีฝ่า ขอโทษถ้าใครต้องลบ เราได้รับอาหารที่เหมาะสม เพียงพอ ดื่มน้ำที่สะอาด ได้รับอากาศ ที่มีแก๊สออกซิเจนเพียงพอ ออกซิเจนเราใช้อะไร โอ ทู ใช่ไหมเพียงพอ เจอบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จำได้อ้าวขยายให้อีกหน่อยเผื่อคนใช้โทรศัพท์หน้าจอเล็กๆ ครับ
ครับ
ที่ที่มีแก๊สออกซิเจน
ผม
แล้วเขียนว่าไงอ่ะ
มีแก๊สออกซิเจนครูวงเล็บให้แก๊สออกซิเจนมันคือสัญลักษณ์อะไรลูกที่คุณครูสอนไปแล้ว ตัว O
โอทู ค่ะ โอทู
O ห้อยเรียกว่า โอ
แล้วก็ตัว O แล้วก็สองเล็กๆข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีสองห้อยเล็กๆข้างล่างแล้วก็ใส่วงเล็บไว้ลูก
โอ้ติดไว้แล้ว
เวลาไปเจออะเวลาไปเจอตัวเนี้ยเขาเขียนมาอย่างเนี้ยเราต้องอ่านได้ว่าคืออะไรลูก
ได้ที่พวกผมล่ำ
ออกซิเจน
แก๊ สออกซิเจน
ออกซิเจ
อ่าแก๊สออกซิเจนแก๊สออกซิเจนถูกไหมคะลูก
นครับ
อ่ามันห้อยสองเนี่ยบ่งบอกว่ามันคือแก๊ส
เสร็จแล้วค่ะ
O คือมาจากคำว่าออกซิเจนนะคะ
คะ
เจอบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จำได้นะคะ
แล้วเรา
ครูคะ ครูคะ
ค่ะ
แปดร้อยผม
ว่าไงลูกเรียกคุณครูแล้ว ว่าไงคะ
หน้าที่เท่าไหร่ครูเพิ่ง
มือของ
หน้าที่เท่าไหร่หนูเพิ่งมาหน้าที่แปดสิบสี่ลูก หนูไปไหนมานะลูกเพื่อนเขาไปสี่สิบนาทีแรกตัดไปหนึ่งรอบแล้วลูก <laughs> เพื่อนเขาตัดไปหนึ่งรอบนี่รอบสองแล้ว สี่สิบคนแล้วอ้าวเมื่อกี้สามสิบเจ็ดใครที่เพิ่งเข้ามานะแบบฝึกหัดหน้าแปดสิบสี่ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวหนูรอครูรันวิดีโอนะในส่วนของข้อหนึ่งสองสาม นะคะ
ครูครับขออนุญาตปัสสาวะครับ
ได้ครับ อ้าวทีนี้เรามาดูข้อ เสร็จไหมข้อสี่หนูเสร็จไหมลูก
ยังค่ะ
อ่ะหนูยังค่ะทางชนกบอกว่ายังเอา
เสร็จแล้วครับ ข้อสี่หนูเสร็จแล้วค่ะคุณเล็กครูครับยังไม่เสร็จครับ
อ่ะเดี๋ยวรอ ค่ะลูกเดี๋ยวรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่งลูกรอทันชนกแป๊บหนึ่งทันชนกเสร็จแล้วบอกด้วย ข้อสี่
เสร็จแล้วครับ
ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวหนู เขียนเท่าที่ทันไปก่อนแล้วเดี๋ยวครูส่งวิดีโอย้อนหลัง
เพราะผมไม่ได้ไปฉี่เลยครับปิดไมค์
นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะหมดชั่วโมง
กล้องแล้วก็รับจบครับ
และเดี๋ยวครูเขาจะเข้าต่อวิชาถัดไปเดี๋ยวเราไม่ทัน นะเดี๋ยวครูส่งวิดีโอให้ย้อนหลังแต่อยู่ด้วยกันตอนนี้แหละเขียนข้อห้าไปพร้อมคุณครู
ขอดูข้อที่หนึ่งหน่อยค่ะหนูจะแคป
มันก็เขียนหมดเลยดินี่เด็กขี้แงกว่าพี่นี่
ทุกคนปิดไมค์ค่ะ ไปข้อห้ากันก่อน คนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มข้อห้าพร้อมเพื่อนก่อนนะคะ
ใช่นี่
ข้อห้าอยู่ในหน้าที่แปดสิบห้านะคะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะเริ่มข้อห้าด้วยกันก่อนคนที่เพิ่งเข้ามาทีหลังนะลูกเขาบอกว่าจากสิ่งที่ค้นพบ สรุปได้ว่าอะไรเราเรียนเรื่องนี้สรุปได้ว่าอะไรเนี่ยเราจะจบแล้วเนี่ย เราเรียนว่าอะไรเป็นสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิตของมนุษย์ตอนนี้เราได้คำตอบอย่างสรุปว่าสิ่งที่จำเป็น ก็คืออะไรบ้าง
อาหารน้ำและอากาศ
อ่า
อากาศ
ไปเลยอาหาร น้ำ และ และ อากาศ
และอากาศ
นะเป็น เป็นสิ่งจำเป็น
ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์
อ่าเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ต่อการเจริญเติบโตก่อน ต่อการ
เจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์
อ่าต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิต
ได้
นะเราได้คำตอบมาเรียบร้อยและจากที่ จากที่มันเป็นคำถามเพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าอาหารน้ำและอากาศเป็นสิ่งจำเป็นเราก็จึงทำไม
การดำรงชีวิตของมนุษย์
จึงควรดูแลตัวเอง
ควรดูแลตัวเอง
ให้ได้รับ สิ่งที่จำเป็นอย่างเหมาะสม อ้าวเรียบร้อยเรารู้แล้วว่าอะไรมันจำเป็นเราก็ต้องหามาดูแลตัวเองเพื่อให้เรา เพื่อให้เราทำไมลูก มีสุขภาพดีเพื่อให้เราเจริญเติบโตเพื่อให้เรามีชีวิต
เจริญเติบโตและมี สุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรง
ใช่
จึง
ให้เราเจริญเติบโตให้เรามีร่างกายแข็งแรงให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติ
ดูแลตัวเองให้ อืม
นะแล้วเราก็จะมีความสุขใช่ไหมถ้าร่างกายเราเป็นปกติ
ตนเองก็ได้
เสร็จแล้วค่ะครูเล็ก
ค่ะเสร็จแล้วทีนี้
ยังไม่เสร็จค่ะ
คนที่เข้ามาใหม่
สิ่งที่จำเป็น
พิมพ์ชื่อในช่องแชทเลยเดี๋ยวครูเช็คให้
ครูยังไม่เสร็จค่ะ
ครับลูกครูได้รู้แล้วลูกครูยังรออยู่คนที่เข้ามาใหม่พิมพ์ชื่อในช่องแชทเลยเดี๋ยวครูเล็กเช็คชื่อให้
ที่
เมื่อกี้มันสามสิบเจ็ดอ่ะใคร
คุณเล็กคะวันนี้วันนี้เช็คชื่อหลังคาบไหมคะ
นี่ไงครูให้หนูบอกอยู่นี่เลยตอนนี้เลยลูกระหว่างรอเพื่อนเขียนลูกคนที่เข้ามาใหม่บอกเลยสามคนน่ะ
ยังเหมาะสม
อ้าว อ่ามีมาหนึ่งคนละสองคนละ มีสี่สิบ สามสิบห้า อ่าสามสิบห้าธันวรัตน์ธันวรัตน์ส่งงานมาครบแล้วนะของเก่าว่ะลูก แล้วก็สี่สิบสี่ไอซิกาไอซิกาก็ส่งงานครบไม่มีงานค้างปุญญวีม่วงงามสามสิบเอ็ดปุญญวีม่วงงามสามสิบเอ็ดส่งงานครบไม่มีงานค้าง
ครูเล็กคะ
พูดแทรกรอ
ครูคะ
อุปกรณ์
การจะแพ้ข้อคลิปเลขที่สามสิบส่งงานครบยังคะ
ตอนครูเช็คชื่อครูจะบอกทุกคนว่าใครมีงานค้างไหม
ครูเล็กครับ
เพราะฉะนั้นห้ามถามวนแบบนี้นะลูกถ้าถามวนแบบนี้เป็นยังไง ฟังไม่รู้เรื่องทุกคนถามพร้อมกันอ่า
ครูเล็กคะ เช็คชื่อหลังภาพไหมคะ
วริศลาสามสิบสามวริศลาหนูเลขที่สามสิบสองอ่ะโอเค วริศลางานหนูไม่
สามสิบสองหนูพิมพ์
ปิดไมค์ก่อนครูจะแจ้งงานเพื่อนอย่าเพิ่งถามปิดก่อนลูก
ครูเล็กคะ
ทีละคนพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องวริศลา
ครูเล็กคะ
วริศลา วริศลาตอบคุณครูอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
อ่าวริศลาหนูอ่ะยังไม่ได้ส่งงานครั้งที่แล้วนะลูกหน้าแปดสิบสอง แปดสิบสามที่วิดีโอเมื่อวาน ที่ครูส่งลิงก์ให้ดูนะแล้วหนูก็ส่งมาพร้อมวันนี้เลยเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
อ้าวทีนี้คนที่ครูเช็คชื่อให้แล้วตอนนี้ใครยังไม่เสร็จบ้าง เดี๋ยวครูเรียกชื่อแล้วสามารถออกได้เลย
ครูเล็กคะ
ค่ะ
หน้าแปดสิบสี่กับแปดสิบห้าต้องส่งไหมคะ
ส่งค่ะวันนี้ส่งงานหน้าแปดสิบสี่และแปดสิบห้าในอัลบั้มของตัวเอง นะดูในอัลบั้มให้ดีนะอย่าไปเพิ่มในอัลบั้มเพื่อนนะคะเดี๋ยวงานมันปนแล้วไม่รู้ว่าของใครนะลูก
ครูเล็กครับ
ครับ
หนูส่งช้าหน่อยนะคะ ครูเล็กครับ
อ้าวหาย <laughs> ครูเล็กครับหาย อ้าวทีนี้มาวันนี้ทุกคนส่งงานหน้าที่เท่าไหร่เราเรียนในชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่การบ้านเลยหน้าที่
แปดสิบสี่แปดสิบห้า
อ่าแปดสิบสี่แปดสิบห้าแต่มีบางคนที่ยังไม่ได้ส่งของเมื่อวานก็ส่งเพิ่มมาหมดเลยคือหน้าที่แปดสิบสอง
สิบห้า
แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า สำหรับคนที่ไม่ได้ส่งเมื่อวานนะคุณครูแจ้งไปแล้วทีนี้เลขที่ที่ครูเช็คชื่อแล้วครูเลขที่สองสามสี่ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก
มาเยอะกว่า
แล้วก็สามสิบแปด สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบหก อ้าวใครที่เข้ามาแล้วครูไม่ได้เรียกเลขที่มีไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นเช็คครบถ้วนเรียบร้อยตอนนี้
คุณเล็กครับ
ครับ
เอ่อ ผมเช็คชื่อแล้วออกได้เลยไหมครับ
นี่ไงลูกคุณครูกำลังจะปล่อยพร้อมกันเลยอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกไปทุกคนถ่ายภาพนะคะส่งงานในอัลบั้มแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
ครับ เย้
วัฏจักรชีวิตของสัตว์อ่ะโอเคสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู